สวัสดีพี่น้องคนรักสับปะรดสีผู้ที่สนใจทุกท่าน แล้วก็ เอฟ ซี ช่องเกษตรวาไรตี้ทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกๆท่านนะครับ มาทำความรู้จักกับสับปะรดสีที่มีความเป็นมีใบด่างๆนะครับ ซึ่งจะมีชื่อเรียกอยู่สองชื่อนะครับ ซึ่งจะติดอยู่ในชื่อของสับปะรดสี ซึ่งเราจะได้ยินคุ้นหูก็คือคำแรกก็คือคำว่า albo ครับ albo นั้นย่อมาจากคำว่า albo marginated นะครับ albo marginated ก็คือจะเป็นลักษณะ ด่างสีขาวจะอยู่ข้างนอกขอบใบนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่ามีลักษณะยังไงนะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับ จะเป็นด่างแบบสีขาวอยู่ข้างในของใบนะครับ เรียกว่า variegated variegated นะครับ เดี๋ยว จะพาทุกคนไปชมทีละต้นกันเลยนะครับ ว่าลักษณะที่กล่าวไปนั้นมีใบเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ และต้นที่อยู่ข้างหน้าทุกคนนี้นะครับ ก็มีชื่อเรียกว่า Neo Shocking Pink Albo ครับ Neo Shocking Pink Albo สังเกตไหมครับว่าขอบใบของเขานะครับ จะมีด่าง ใบจะด่างอยู่ตรงขอบนะครับ สีขาวด่างตรงขอบข้างในจะเป็นสีเขียวนะครับ แบบนี้จะเป็นแบบ Albo นะครับ Neo Shocking Pink Albo เนี่ยครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นอีกนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับมีชื่อว่า Neo Ingwell Albo ครับ ข้างในเป็นสีเขียวเข้มเลยนะครับ ขอบใบนะครับก็จะเป็นสีขาวนะครับ Neo Ingwell Albo ครับ ไปต้นต่อไปเลยครับ ส่วนคราวนี้ก็จะมาเป็น ไม้ด่างด้านในนะครับ ที่มีด่างข้างในหรือ อันนี้ชื่อพันธุ์ Neo Luna วงเล็บแวร์ครับ นี่ครับทุกคน เห็นไหมครับ Neo Luna Var ครับ สังเกตว่า สีเขียวจะอยู่ตรงขอบนะครับ สีเขียวเข้มจะอยู่ตรงขอบ ด่างจะอยู่ข้างในครับ อันนี้เรียกว่า Neo Luna Var ครับ ต้นนี้นะครับก็จะเป็น Neo Marmorata Hybrid Var ครับ สังเกตไหมครับว่า ข้างในก็จะเป็นด่างอยู่ข้างในนะครับ อันนี้คือเข้ามาสีชมพูนะครับ เนื่องจากว่าได้แดดเต็มที่นะครับ แล้วก็เป็นต้นแม่พันธุ์แล้วนะครับ ให้หน่อด้วยนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็น ด่างอยู่ตรงกลางนี้ครับ Neo Marmorata Hybrid Var ครับ อันนี้คือต้นลูกเขาครับทุกคนครับ อันนี้คือลูกของต้นนี้เลยนะครับ นี่ครับ ก็จะมีด่างอยู่ตรงกลางนะครับ เป็นเส้นขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เรียกว่า Neo Marmorata Hybrid Var ครับ นี่คือข้อสังเกตนะครับทุกคนครับ ลักษณะของต้นสับปะรดสีที่เป็นแบบด่างนะครับ จะมี สอง ชนิดด้วยกันใช่ไหมครับ จะมี albo marginated นะครับ albo marginated ก็จะเป็นด่างใบขอบใบจะเป็นสีขาวครับ ข้างในจะเป็นสีเขียวหรือสีอื่นๆนะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับ var var ก็จะเป็น variegated นะครับ variegated ก็จะเป็นด่างสีขาวอยู่เป็นเส้นอยู่ตรงกลางใบนะครับ ตรงขอบก็จะเป็นสีเขียวหรือสีอื่นๆนะครับ ข้อสังเกตระหว่าง albo กับ var ครับ ขอบคุณพี่น้องคนรักสับปะรดสีผู้ที่สนใจและก็ เอฟ ซี ช่องเกษตรวาไรตี้ทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ ก็ฝากกดถูกใจกดแชร์และกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ มาให้ทุกๆท่านได้ชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ